สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมแล้วก็เซลล์แม็กกี้นะครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับลูกค้าขอกันเข้ามาเยอะนะครับผมแล้วก็ตัวรถเนี่ยแปดเก้าเก้าทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยมีรถนะครับก็อย่างที่บอกนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเลขไมล์จะเกิน สองหมื่น นะครับผมร้านเราก็เลยไม่ค่อยได้รับซื้อเข้ามานะครับแต่คันนี้ถามว่าเกินไหมเกินนะครับผมแต่ว่ามาตรฐานร้านเราเนี่ยก็มีอยู่นะครับถ้าเกินเนี่ยเรารับเราก็มีมาตรฐานของเรานะครับผมโอเคเดี๋ยวดูราคาคันนี้นะครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมปี สองพันสิบห้า นะครับจดทะเบียนปี สองพันสิบห้า นะครับเลขทะเบียนสวยด้วยนะครับแปดแปดเลขไมล์นะครับ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า กิโลนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสภาพรถกันด้วยนะครับว่าทำไมคันนี้ถึงได้เข้ามาที่ร้านนะครับ นี่หน้าจอก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวโค้ด service เนี่ยโอเคหายไปแล้วนะครับเขาเพิ่งว่าเพิ่งไป service ที่ศูนย์มานะครับตัวนี้เนี่ยรุ่นนี้เองนะครับเช็คใหญ่จะอยู่ที่ สามหมื่น โลนะครับแต่คันนี้เนี่ยเราไปเช็คล่วงหน้าแล้วนะครับผมก็คือเช็คตั้งแต่เนี่ย สองหมื่นเจ็ด อ่า สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย นิดๆเนี่ยเราไปเช็คที่ศูนย์มาแล้วนะครับมีใบ service เรียบร้อยนะครับ แล้วก็พอเวลารอบถึง สามหมื่น มันจะมีโค้ด service โชว์นะครับอันนี้จะลบไม่ได้นะเพราะว่าเราไป service ก่อนรอบนะครับผมตัวรถก็หน้าใบหน้าปัดเรือนไมล์จะประมาณนี้นะครับตัวนี้จะมีตัวเลขไมล์นะครับผม ก็กดขึ้นนะครับจะมี trip A trip B อะไรเงี้ยครับก็ trip time นะครับผม เวลานะครับแล้วก็กลับมาที่เลขไมล์เหมือนเดิมนะครับด้านซ้ายก็จะมีบอกพวก ที แอร์ นะครับค่าเอเวอเรสต์ต่างๆนะครับผม ตรงกลางจะเป็นระดับน้ำหล่อเย็นนะครับผมอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์เกียร์ว่างนะครับผมขึ้นพร้อมกับตัว N สีเขียวนี่นะครับเข้าเกียร์ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ โหมดนะครับมีสามโหมดนะครับนี่ครับมี Race มี Sport มี Wet นะครับผม ตัวค่าโหมดแต่ละโหมดเนี่ยพอเราเปลี่ยนแล้วเนี่ยเป็นโหมด Wet นะครับ ค่า sensitive ของ Engine Brake แล้วก็ Traction Control หรือว่า เอ บี เอส จะแตกต่างกันออกไปตามโหมดนั้นๆนะครับโหมดนี้แรงม้ามันน้อยนะครับค่า sensitive ก็ใช้น้อยหน่อยอะไรเงี้ยนะครับผม ตรงกลางก็จะเป็นความเร็วนะครับแล้วก็จะมีวัดรอบขึ้นแนวนี้นะครับตรงนี้จะมี shift light ด้วยนะครับเวลาที่ลากรอบมาถึงรอบที่ต้องเปลี่ยนเกียร์จะมี shift light เตือนด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกค่า traction โชว์ตรงนี้ครับเวลาที่ traction traction ทำงานนะครับผม เอ บี เอส นะครับเราเกียร์ว่างเซ็นเซอร์แรงดันน้ำมันเครื่องเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูของแต่งคันนี้ดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับไล่ดูก่อนเลยนะครับผม ด้านหน้าจะมีตัวชิลนะครับเป็นชิลแต่งนะครับผม ก็มีรอยตามการใช้งานนะครับรถมาเยอะก็จะประมาณนี้นะครับแต่ว่าสภาพก็ไม่ได้แย่อะไรนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นอุดกระจกนะครับผม ตัวนี้จะเป็นของ Ducati Performance เลยนะครับ อันนี้ ราคานี้น่าจะมีเกือบเกือบหมื่นนะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวไล่ลงมานิดนึงนะครับก็ตัวนี้ครับยางได้ยางใหม่นะครับปกติรถนะครับผมตัวนี้ได้ยางใหม่หน้าหลังเลยนะครับแล้วก็ สติกเกอร์นะครับผมอันนี้แรงขึ้นนะครับห้าแรงม้านะครับผมถ้าพวงกุญแจนี่แรงขึ้นสามสิบนะครับตัวโช้คสวยนะครับสวยงามแล้วก็ด้านด้านในจะมีกาดหม้อน้ำ อาร์ แอนด์ จี ด้วยนะครับนี่ กาดหม้อน้ำบนล่างเลยนะครับผมแล้วก็ด้านข้างก็จะมีไล่น็อตนิดหน่อยนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ตัวนี้ก็จะมีอุดน้ำมันเครื่องนะครับเป็นน็อต ซี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็กระปุกกระปุกหลังเป็น Rizoma แท้นะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวท่อ Termi นะครับผม อันนี้เป็นท่อได้ออกจากศูนย์มาเลยนะครับ มีท่อเดิมให้ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีของแต่งเล็กน้อยนะครับอันนี้เป็นกันลื่นข้างถังนะครับส่วนกันรอยถังน้ำมันเนี่ยจะเป็นของ Ducati Performance นะครับผมด้านหลังก็จะมีตัวตุ่นมดมาให้ด้วยนะครับมีเบาะซ้อนให้ด้วยนะครับคันนี้ ของเดิมมีเบาะซ้อนให้ด้วยนะครับ แล้วด้านหลังก็จะมีตัว Spoon แต่งเล็กน้อยนะครับฝั่งซ้ายนะครับก็จะมีปั๊มคลัตช์ ซี เอ็น ซี Racing นะครับผม นี่ ไม่ได้ใส่เพื่อความสวยงามอย่างเดียวนะครับตัวนี้เพิ่มความนุ่มของคลัตช์ด้วยนะครับส่วนด้านหน้าก็จะมีตัวกระปุกน้ำมันนะครับอ่าเป็น Rizoma นะครับ ปั๊มเบรกแล้วก็คลัตช์เลยนะครับแล้วก็มีตัวกันสะบัด Öhlins นะครับ เดี๋ยวมาดูตำหนิกันด้วยดีกว่านะครับตำหนิจะมีตัวนี้ครับอันนี้เคยเปลี่ยน service ซีลโช้คนะครับผมก็มีรอยขันนิดหน่อยนะครับผม ตัวถังน้ำมันฝั่งซ้ายเนี่ยลูกค้าเคยจอดเบียดนะครับผมก็เลยมีรอยนิดนึงนะครับจอดแล้วโดนรถเล็กเบียดนะครับแฮนด์เบียดนะครับตำหนิโดยรวมก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับก็ปล่อยตามสภาพเลยเพราะว่าร้านเราไม่ทำสีรถอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมคร่อมรถให้ดูนะครับ ก็ความสูงนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเท่าเดิมนะครับผม ก็จะเขย่งเขย่งนิดนึงครับ แต่ก็ไม่รู้สึกว่าลำบากนะเพราะว่ารถค่อนข้างเบานะครับผมเดี๋ยวรออุณหภูมิสักแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเบิ้ลให้ฟังนะครับ ก็จัดว่าหล่อนิดนึงเลยนะครับ แต่ว่าท่อจะไม่ได้แบบรู้สึกดังมากนะครับมันจะดังแบบดังแบบหล่อๆนะครับผมแล้วก็ตัวตัวรถเนี่ยมี quickshifter ด้วยนะครับลืมบอกไปนะครับ quickshifter จะมีขึ้นอย่างเดียวนะครับส่วนรายละเอียดไฟแนนซ์นะครับเดี๋ยวให้เซลล์แม็กกี้แนะนำลูกค้านิดนึงนะครับผม
สวัสดีครับผมเซลลแม็กกี้นะครับสำหรับลูกค้าสนใจจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้ใช้เงินออกรถเบ็ดเสร็จประมาณ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับส่วนผ่อนก็อยู่ที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับผ่อนได้ สี่ ปีนะครับสำหรับดอกเบี้ยคันนี้นะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าลูกค้าดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดอกเบี้ยต่ำสุด ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับเอกสารนะครับก็ทั่วไปครับใช้สำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอย่างละสามชุดนะครับแล้วก็สลิปเงินเดือนล่าสุด statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับแล้วก็สำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับใช้เอกสารใช้ใบจดทะเบียนการค้านะครับแล้วก็ทวีห้าสิบนะครับแล้วก็ statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับแล้วก็สำหรับธุรกิจออนไลน์นะครับก็ใช้เป็นพวกเพจขายของนะครับแล้วก็ข้อความที่มีการซื้อขายกับลูกค้านะครับแล้วก็ statement ย้อนหลังหกเดือนเช่นกันครับสำหรับลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์นะครับก็จะต้องเคลียร์ยอดหรือว่าประนอมหนี้ก่อนนะครับถึงจะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับแล้วก็จะมีดาวน์ขั้นต่ำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจ แปดเก้าเก้า คันนี้นะครับติดต่อเซลล์แม็กกี้เบอร์ที่ทิ้งไว้ด้านล่างนี้นะครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยป่ะครับ
ติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยครับยกเว้นเรื่องเงินนะครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับขอบคุณมากครับเซลล์เมื่อกี้ก็กลับมาที่ผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ารุ่นนี้เนี่ย service เนี่ยมันแพงเหมือนที่เขาว่ากันไหมนะครับผมรุ่นนี้นะครับตัวน้ำมันเครื่องนะครับใช้สี่ลิตรนะครับผมก็มันใช้แค่ประมาณ สามจุดแปด นะครับแต่เราต้องซื้อสี่ลิตรนะครับก็ตัวเนี้ยเกรดเราจะมีสองเกรดนะมีสี่ร้อยห้าสิบกับสี่ร้อยนะครับผมก็ตัวนี้ก็สี่ลิตรก็ลิตรละสี่ร้อยก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับผมฟรีค่าแรงนะครับกรองน้ำมันเครื่องรุ่นนี้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรอบหนึ่งที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยก็ หนึ่งพันหกร้อย ฟรีค่าแรงใช่ไหมอีกรอบหนึ่งจะเป็น สองพันกับห้าสิบ บาทฟรีค่าแรงนะครับผมส่วนตัวรอบใหญ่นะครับจ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะครับแต่รอบนี้เราทำให้ลูกค้าละลูกค้าจะเจอรอบใหญ่อีกทีก็คือ หกหมื่น กิโลนะครับผมก็จัดได้ว่าขี่กันยาวๆเลยนะครับผมส่วนเช่นเคยนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับอยากจะให้เราทำคลิปเป็นตัวรุ่นไหนนะครับสนใจรุ่นอะไรอยู่ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับส่วนเจ้าคันนี้ก็ลูกค้าก็หากันค่อนข้างเยอะครับแนะนำว่ารีบโทรมาปรึกษาเซลล์นิดนึงนะครับคิดว่าอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับผมก็ลากันไปก่อนนะครับวันนี้เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ